สวัสดีค่ะคุณผู้ชม
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ Songkhlacity Weekly News นะคะ
วินนั่นเองนะครับ
ซึ่งเป็นรายการที่จะรวบรวมสรุปข่าวในรอบประจำสัปดาห์นะคะ
ครับ
มาให้คุณผู้ชมได้ติดตามชมกันนะคะ ซึ่งยังคงอยู่ด้วยกันกับเราสองคนนะคะ ดิฉันนุชเยาวเรศมณีพันธ์ค่ะ
ครับกับผมบอนิธินันท์บริสุทธิ์ครับ
ค่ะสำหรับสัปดาห์นี้นะคะหลักๆนะคะที่จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันนั่นก็คือเรื่องของสถานการณ์นะคะการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ครับ
สิบเก้า นั่นเองนะคะโดยเฉพาะในพื้นที่ของจังหวัดสงขลาเรานะคะตามที่คุณผู้ชมได้ติดตามข่าวกันนะคะว่า ทราบข่าวว่ามีจุดไหนบ้างที่เกิดการระบาดขึ้นนะคะเราก็จะนำมาให้คุณผู้ชมได้ติดตามกันแล้วก็รวมไปถึงกิจกรรมนะคะที่เกิดขึ้นนะคะเนื่องในวันก่อตั้งสถานธนานุบาลเทศบาลนครสงขลาด้วยและยังมีกิจกรรมนะคะที่สำนักช่างนะคะเทศบาลนครสงขลาได้ลงพื้นที่แก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนนั่นเองนะคะเอาเป็นว่าเราไปติดตามนะคะข่าวแรกกันเลยนะคะซึ่งสืบเนื่องนะคะจากการแพร่ระบาดของโรคโควิด
ครับ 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 ติดตาม ครับ
สิบเก้า ในพื้นที่จังหวัดสงขลาค่ะ เมื่อวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง พฤษภาคมที่ผ่านมาสำนักงานสาธารณสุขอำเภอเมืองสงขลาร่วมกับโรงพยาบาลสงขลาและเทศบาลนครสงขลานำทีมบุคลากรทางการแพทย์ลงพื้นที่คัดกรองเชิงรุกเพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า ให้กับประชาชนในชุมชนเขตเทศบาลนครสงขลาตามแผนการดำเนินงานการคัดกรองเชิงรุกเพื่อเป็นการค้นหาผู้ป่วยผู้สัมผัสเสี่ยงและเพื่อตัดวงจรของการแพร่ระบาดของโรคโดยมีกลุ่มเป้าหมายคือกลุ่มแม่ค้าตลาดทรัพย์สินส่วนพระมหากษัตริย์พนักงานร้านลีวิวัฒน์ประชาชนบริเวณถนนเทศบาลหนึ่งกลุ่มพนักงานร้านสะดวกซื้อบริเวณถนนทะเลหลวงทุกสาขาและผู้ค้าขายบริเวณตลาดรถไฟสำหรับในพื้นที่อำเภอเมืองสงขลาขณะนี้มียอดผู้ติดเชื้อโควิดสะสมในระลอกใหม่จำนวน หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า คนมากเป็นอันดับสองของจังหวัดสงขลาจึงได้มีการเร่งออกคัดกรองเชิงรุกในชุมชนมากขึ้นเพื่อสร้างความมั่นใจให้แก่พี่น้องประชาชนโดยการคัดกรองเชิงรุกในครั้งนี้ผู้ที่เดินทางมาตรวจหาเชื้อไม่ใช่กลุ่มเสี่ยงแต่อย่างใด
ครับ
ก็มีพี่น้องประชาชนนะคะเดินทางเข้ามาตรวจคัดกรองเชิงรุกเนี่ยจำนวนประมาณห้าร้อยกว่าคนนะคะ
ห้าร้อย ครับ
ก็อย่างที่บอกค่ะไม่ใช่ผู้ป่วยนะคะเป็นการคัดกรองเชิงรุกนะคะหรือว่า
ครับ
Active Case Finding นั่นเองนะคะก็เพื่อที่จะได้ค้นหาผู้ป่วยได้รวดเร็วยิ่งขึ้นนะคะเพื่อตัดวงจรการระบาดตรงนี้แหละให้รวดเร็วนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ ครับแล้วก็จะเป็นการจำกัดวงของการกระจายเชื้อโรคไปด้วยนะครับ
ใช่แล้วค่ะ
ครับ มาต่อ
ก็คือเป็นการร่วมมือกันนะคะบูรณาการทำงานร่วมกันของหน่วยงานในพื้นที่นั่นเองค่ะ
มาต่อที่ข่าวที่สองนะครับ สถานุบาลมอบข้าวสารอาหารแห้ง เนื่องในวันที่ระลึกการก่อตั้งสถานธนานุบาล เมื่อวันที่ สิบสอง พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นายนิวัฒน์สุขศิริ ปลัดเทศบาล ปฏิบัติหน้าที่นายกเทศมนตรีนครสงขลา และนางศิรัญญาแก้วมี ผู้จัดการสถานธนานุบาล ร่วมมอบข้าวสารและอาหารแห้งให้กับประชาชนที่มาใช้บริการที่สถานธนานุบาล เทศบาลนครสงขลา เนื่องในวันที่ระลึกการก่อตั้งสถานธนานุบาลขององค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น เพื่อเป็นการคืนกำไรและเป็นกำลังใจให้กับพี่น้องประชาชนในสถานการณ์การแพร่ระบาดของโรคติดเชื้อไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า ให้สามารถผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกัน สำหรับสถานธนานุบาลเทศบาลนครสงขลา จัดตั้งขึ้นเพื่อให้ประชาชนมีโอกาสเข้าถึงแหล่งเงินทุน เพื่อนำเงินไปใช้สอยบรรเทาความเดือดร้อนเฉพาะหน้า หรือนำไปลงทุนกิจการขนาดย่อมได้ โดยไม่ต้องกู้เงินจากเอกชน ซึ่งต้องเสียดอกเบี้ยในอัตราสูง
ใช่แล้วนะคะก็เป็นกิจกรรมนะคะที่สถานธนานุบาลเทศบาลนครสงขลาของเรานะคะจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีเมื่อถึงวันที่
ครับ ครับ
สิบสอง พฤษภาคมนั่นเองนะคะอย่างที่บอกค่ะเพื่อเป็นการคืนกำไรให้กับพี่น้องประชาชนที่มาใช้บริการแล้วแล้วก็ที่สำคัญนะคะเพื่อที่จะช่วยเหลือกันในยามนี้ละค่ะยามที่เกิดวิกฤตโควิดนั่นเองนะคะจะได้มีข้าวสารอาหารแห้งนะคะพอได้ดูแลครอบครัวกันไปเนาะสักระยะหนึ่งนะคะก็ช่วยกันค่ะเราจะผ่านวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยกันจริงๆนะคะสำหรับข่าวสุดท้ายนะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้กันนะคะก็เป็นในส่วนของกิจกรรมนะคะที่สำนักช่างนะคะได้ลงพื้นที่นะคะแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนในเขตเทศบาลนครสงขลาของเรานั่นเองนะคะไปติดตามข่าวนี้กันค่ะเมื่อช่วงเช้าวันที่
ครับ ครับผม
สิบสี่ พฤษภาคมเจ้าหน้าที่ส่วนช่างสุขาภิบาลสำนักช่างได้ลงพื้นที่ลอกล้างคูระบายน้ำบริเวณถนนราชอุทิศสองและถนนแหลมทรายเพื่อล้างทำความสะอาดคูระบายน้ำเพิ่มประสิทธิภาพในการระบายน้ำออกจากชุมชนลดการอุดตันของขยะและเป็นการกำจัด ต้นทางการแพร่พันธุ์ของยุงและแมลงซึ่งเป็นพาหะนำโรคนะคะโดยเฉพาะช่วงนี้นะคะฝนเริ่มที่จะตกลงมาบ้างแล้วล่ะนะคะก็จะต้องรีบเคลียร์คูระบายน้ำท่อระบายน้ำในเส้นทางต่างๆในพื้นที่ชุมชนให้แก่พี่น้องประชาชนนั่นเองนะคะจริงๆแล้วเนี่ยเจ้าหน้าที่ของเรานะคะลงพื้นที่ทำกิจกรรมมากกว่านี้แหละนะแต่อันนี้เรายกมาให้คุณผู้ชมนะคะได้ติดตามกันว่าจริงๆแล้วเจ้าหน้าที่ของเรานะคะลงแก้ไขปัญหาให้กับพี่น้องประชาชนกันทุกๆวันนะคะน้องปอเนาะนี่คือเรื่องราวนะคะ
ครับ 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 ครับ
โรคประจำสัปดาห์ที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันในสัปดาห์นี้กันนะคะแต่ว่าก่อนที่จะทิ้งท้ายกันไปในช่วงนี้นะคะก็อยากจะเชิญชวนนะคะพี่น้องประชาชนโดยเฉพาะนะคะต้องฟังให้ดีว่าโดยเฉพาะนะคะกลุ่มของผู้สูงอายุนะคะที่มีอายุตั้งแต่หกสิบปีขึ้นไปนะคะแล้วก็บุคคลที่มีโรคประจำตัวเรื้อรังนะคะเจ็ดโรคด้วยกันนะคะให้ไปลงทะเบียนจองคิวฉีดวัคซีนนั่นเองนะคะ
ครับ ครับ
ซึ่งจะมีการเริ่มฉีดนะคะกันตั้งแต่วันที่เจ็ดมิถุนายนนี้นั่นเองนะคะสำหรับกลุ่มบุคคลที่มีโรคประจำตัวนะคะเจ็ดโรคมีโรคอะไรบ้างนะคะมีโรคทางเดินหายใจเรื้อรังนะคะโรคหัวใจโรคหลอดเลือดสมองโรคไตวายเรื้อรังโรคมะเร็งทุกชนิดโรคเบาหวานแล้วก็โรคอ้วนนะคะซึ่งได้เปิดลงทะเบียนนะคะในการจองคิวฉีดวัคซีนมาตั้งแต่วันที่หนึ่งพฤษภาคมแล้วนะน้องปอนะเพราะฉะนั้นคุณผู้ชมที่ฟังอยู่นะคะถ้ามีคุณพ่อคุณแม่นะหรือว่าตัวของผู้สูงอายุเองนะคะถ้าตอนนี้ยังไม่ได้ลงทะเบียนนะคะก็สามารถที่จะลงทะเบียนได้ผ่านสามช่องทางดังนี้เลยค่ะหนึ่งค่ะ
ครับผม
ไลน์ Official Account หมอพร้อมนะคะแล้วก็สองค่ะลงทะเบียนผ่านโรงพยาบาลใกล้บ้านที่มีประวัติการรักษานะคะแล้วก็ช่องทางที่สามนะคะก็คือลงทะเบียนผ่านอสมนะคะหรือว่ารพสตในพื้นที่นั่นเองนะคะ
ครับ
ทั้งสามช่องทางนี้สามารถลงทะเบียนได้เลยนะคะส่วนสำหรับที่มีการสอบถามเข้ามาด้วยในส่วนของกลุ่มประชาชนทั่วไปนะคะที่มีอายุ
ครับ
สิบแปดถึงห้าสิบเก้า ปีจะได้เริ่มฉีดเมื่อไหร่นะคะมีข่าวดีมาบอกค่ะว่าตอนนี้จะมีการเพิ่มช่องทางนะคะในการฉีดอีกหนึ่งช่องทางนั่นก็คือการ
ครับ
walk in เข้าไปฉีดได้เลยโดยไม่ต้องลงทะเบียนล่วงหน้าสำหรับผู้ที่มีความพร้อมนะคะ
ครับ
ซึ่งตอนนี้รัฐบาลก็ออกมายืนยันแล้วล่ะนะว่าจะมีการปูพรมนะคะในการฉีดวัคซีนครั้งนี้เนี่ยในเดือนมิถุนายนนะคะแล้วก็ในส่วนของจังหวัด
ครับ
Songkhla ของเราเองนะคะเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ก็คือวันที่สิบสี่พฤษภาคมนะคะทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัด Songkhla ก็ได้มีการประชุมติดตามในเรื่องนี้แล้วล่ะเดี๋ยวความชัดเจนนะคะว่า
ครับ
จะเริ่มนะคะให้สามารถ walk in เข้าไปได้นะคะเมื่อไหร่แล้วก็จะมีแอปพลิเคชันตัวไหนนะคะที่จะเข้ามาช่วยเสริมนอกจาก ไลน์หมอพร้อมแล้วนะคะเพื่อเป็นการลดขั้นตอนแล้วก็เพื่อที่จะให้มีความสะดวกกับพี่น้องประชาชนมากยิ่งขึ้นข่าวแว่วๆมานะคะว่าจะมีในส่วนของแอปพลิเคชันสงขลาพร้อมนะคะแต่ว่าเรื่องของรายละเอียดในการใช้งานแอปตัวนี้เนี่ยเดี๋ยวทางจังหวัดสงขลาจะออกมาประกาศอีกครั้งหนึ่งซึ่งเดี๋ยวเราจะนำข้อมูลตรงนี้นะคะมาเผยแพร่ให้กับพี่น้องประชาชนได้รับทราบผ่านช่องทางต่างๆนะคะของเทศบาลนครสงขลานั่นเองค่ะ
ครับ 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 ครับผมเพราะฉะนั้นนะครับสิ่งที่เราทุกคนต้องทำนะครับนั่นก็คือต้องเตรียมร่างกายให้พร้อมนะครับเมื่อวัคซีนมาก็สามารถเข้าไปฉีดได้นะครับครับและเพื่อที่จะไม่เป็นการพลาดข้อมูลต่างๆนะครับท่านผู้ชมสามารถติดตามรับฟังหรือติดตามข่าวสารต่างๆได้นะครับโดยช่องทางของเรามีดังต่อไปนี้ครับหนึ่ง
ใช่
เว็บไซต์เทศบาลนครสงขลา ดับเบิลยู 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 ดอท Songkhlacity ดอท จี โอ ดอท ที เอช ครับ สอง เว็บไซต์ Facebook เทศบาลนครสงขลา สาม ช่องทาง YouTube เทศบาลนครสงขลา Songkhla City สี่ ไลน์ Official Account ใส่แอดนำหน้าตามด้วย Songkhla City และ ห้า จุดปฏิบัติการเรียนรู้วิทยุชุมชน เอฟ เอ็ม หนึ่งร้อยหกจุดสองห้า เมกะเฮิรตซ์นั่นเองครับ
ค่ะทุกๆช่องทางนะคะที่คุณผู้ชมนะคะสามารถที่จะติดต่อเข้ามาอย่างเทศบาลนครสงขลาได้แล้วก็คุณผู้ชมไปติดตามแล้วก็จะไม่พลาดทุกเรื่องราวที่เราจะนำมาฝากกันนั่นเองนะคะเอาละนะนี่คือเรื่องราวรอบประจำสัปดาห์นะคะที่นำมาฝากคุณผู้ชมกันนะคะกับรายการ
ครับ
Songkhlacity Weekly News นะคะสำหรับสัปดาห์นี้ก็คงจะต้องหมดเวลาเพียงเท่านี้นะคะ
ครับ
กลับมาเจอคุณผู้ชมได้ใหม่นะคะในสัปดาห์หน้าจะมีข่าวอะไรกิจกรรมอะไรบ้างนั้นมาฝากคุณผู้ชมก็คงจะต้องรอชมในสัปดาห์หน้านะคะสำหรับสัปดาห์นี้เราสองคนคงจะต้องลาคุณผู้ชมไปก่อนนะคะกลับมาเจอกันได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าสวัสดีค่ะ